สวัสดีครับ ทีนี้ก็มา เข้าจอดนะครับ ช่องว่างด้านซ้ายนะครับ ง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนนะครับ อันดับแรกก็เดินหน้าเทียบ ผ่านรถคันแรกไปเลย ผ่านช่องว่างไปพอถึงคันที่ 2 ดูไฟท้ายของคันที่ 2 ให้อยู่ในกระจกสามเหลี่ยมแบบนี้ เปลี่ยนเกียร์ถอยหลังปึ๊บ หมุนซ้ายสุดเพราะช่องอยู่ด้านซ้าย แล้วไปดูกระจกขวาจนกว่าจะเห็นรถคันด้านหลังเต็มคันแบบนี้ เต็มคันปุ๊บคือล้อตรง 1 2 ถอยหลังตรง จนกว่ากระจกมองข้างด้านซ้ายของเราจะ บางลักษณะแบบนี้แล้วหมุนขวาสุด ระวังด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง ถอยจนกว่ารถจะตรง นะครับ ดูอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค ขึ้นล้อตรง ขยับเว้นช่องไฟเท่ากันหน่อย โอเคใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลงไปดู นะฮะ โอเคครับใครที่อยากเรียนกับผมก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับกรุงเทพปริมณฑล นะครับ 0897950326 นะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปอย่างละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าการเข้าจอดในช่องว่างด้านซ้ายแบบนี้นะครับมันจะมีทั้งแบบ ช่องที่พอดีตัวรถช่องที่ยาวกว่าตัวรถหรือช่องที่ สั้นพอดีกับตัวรถเลยนะครับ สำคัญก็คือไม่เฉี่ยวไม่ชนรถคนอื่นเขาอย่างที่สองเราจะต้องไม่ล้นคนอื่นเขาออกไปอย่างเช่นเนี้ยจอดเป็นแนวเดียวกันหรือชิดกว่านิดหน่อยก็ได้ นะครับเกียร์ว่างที่ใช้ต้องเป็น N นะครับเบรกมือห้ามใช้ นะครับแบบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผม